เอา โอ้น้องพรน้องพร โอ้ สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ สวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ด้วยครับผม โอ้มาเจอน้องพรครับ โอ้ ของแท้ของแท้ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับเดี๋ยวลงลงไปข้างล่างดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห เพิ่งเคยเจอ ตัวจริงครั้งแรกครับตั้งแต่ถ่ายคลิปมาครับ นี่แหละคันแรกของผมเลยที่ผม ได้ถ่ายครับ เขาบอกว่าเป็นรถที่คล่องตัวครับ สุดๆเลยครับพรกินรี โอ้ โอ้ โห เสียงเงียบมากเลยอ่ะ อืม ยอดเลยครับ โอ้ สวยมากเลยอ่ะ อืม โอ้สวยมาก เป็นรถที่ไม่สูงครับ โอ้โห คล่องมากเลยอะ ไปดูปีนคันนาไป มาดูเขาเปิดหน้างานหน่อยครับ เขาว่ากันว่าพรกินรีเป็นรถที่น้ำหนัก ไม่ค่อยเยอะครับ เป็นรถที่เกี่ยวนาลมดีมากครับ โอ้โห ยาวเลยนะวิ่งเนี้ย เอ้าเกิดอะไรขึ้น เอ้า เขาว่าพรน้ำหนักเบาใช่ไหมเสีย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฮะ
เบาหรือเปล่า น่าจะเบามั้ง
และเป็นรถที่ราคาก็ค่อนข้างจะ ราคาดีอยู่นะครับสำหรับพร พรกินรี เอกลักษณ์ของเขาคือ ทางเรื่องของอุ้มครับ อุ้มแล้วก็ ปากเกี่ยวแล้วก็ท่อส่งข้าว ท่อส่งข้าวพรใน ท่อใหญ่นะครับในบรรดารถเกี่ยวครับ ถ่ายข้าวเร็ว แต่ว่าข้อเสียคือ เอ่อปรับระดับไม่ได้ครับ คนขับน่าจะงงครับเอ้ยเขามาพากันมาทำอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้โอ้ สังเกตดู ผมสังเกตดูปากเกี่ยวไม่ค่อยแกว่งนะครับ นิ่งมากเลย เนี่ย โอ้ โคตรนิ่งเลยอ่ะ ตัวเดินไฮดาร์ สายพานเบนโดครับติดตราเบนโดทุกตัวเลย ทุกจุดเลย เป็นรถที่ดูไม่ใหญ่แล้วก็ไม่สูง ความคล่องตัวสุดจัดเลยครับ เอกลักษณ์เขาคือจะเป็นทรงเหลี่ยมๆครับพรกินรี โอ้ โอ้ โอ้เสียงของเงียบดีมากเลยอะ เสียงเงียบมากเลยครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปีไหนนะ ใครรู้ก็ บอกนะครับ แนะนำความรู้กันหน่อยครับ แต่ผมว่ามันก็ใหม่น่าดูเลยนะ โอ้ โอ้ อ๋อมันจะเป็นปั๊มปั๊มคู่ครับ ตัวนี้ ไม่ใช่ปั๊มแยกครับ ปั๊มแฝด โอ้ แต่ฟางไม่ค่อยอยู่ข้างบนนี้เท่าไหร่นะ โอ้ โอ้โลกดาวหมุนเร็วพอดีเลยอะ โอ้ อืม เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ต้องจับตามอง สำหรับพรกินรีการช่าง ผมอยากรู้ว่าสเปคคันนี้น้ำหนักมันอยู่ประมาณกี่ตันครับ แต่เท่าที่ดูกับตาน่าจะอยู่ประมาณที่เจ็ดตันนะครับประมาณนี้เลย เจ็ดตันอยู่ประมาณเจ็ดตันนี่แหละ โอ้ดูเพลินเลยอ่ะ โอ้โห เรียบร้อย เอ้าหมดแล้วบ่ หมดแล้วครับหมดแล้ว ทุกคนคิดว่าเดินเร็วไหม ตัวเดินไฮดาร์ทุกคนคิดว่าเดินเร็วเท่า สิบสอง เอช ที ไหมหรือว่าตัวเดินสองร้อยไหมครับเท่ากันไหม แต่ผมว่า ผมว่าเท่าที่สังเกตดูนะ เหมือนจะสู้พวกสิบสองไม่ได้นะ ตัวเดินสิบสองตัวเดินสองร้อยอ่ะ เหมือนมันจะคล่องตัวกว่า ไปเสร็จแล้วครับ เรียบร้อย น่าจะหมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย พรกินรีการช่าง ค่ายนี้ไม่ค่อยเหมือนรถอู่อื่นครับ เอกลักษณ์ของเขาเลย ทรงไม่เหมือนใครเลยครับมีเหมือนก็คือสุธาคินครับ นอกนั้นไม่เหมือนใครทั้งนั้นครับ เอกลักษณ์ของเขาดีมาก พรกินรี เป็นรถที่ ไม่สูงครับดูไม่สูงเป็นรถที่ดูต่ำๆดูเหมือนอ้วนๆอ่ะ แต่การเกี่ยวคล่องตัวดีมากครับแล้วก็ราคาดี รถ ค่ายนี้ราคาไม่ตกเท่าไหร่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม